แหม
อ๋อครับครับวงเวียน
หาเออหารถมาบ่มีบัดนี้ ให้เจ้าของไอ้ร้านแตงโมติดต่อรถให้เหมารถจากหันมาฮอดนี่เจ็ดร้อย
โอ้
โอ
อืม้ โทรมานี่นี่ว่าบ่มีไผว่ะ
คือว่าเอามอไซค์ผมลงไปรับเอา
เอาโทรมาโทรมามันได้เบอร์เบอร์ของไอ้นั่น
บ่จักห้าสิบบาท
ประจำ
เบอร์น้องนัด
ส่วนมากจำอยู่ช่องไฟแนนซ์สั่น
ทุกช่องเลย
กับ อ้าว
เบิ่งทุกช่อง
เม่นเม่นเข้ามาเลยเอารถมารับแน่
โอ้
อ่า
ว่าซั่น
ตอนเขาไล่สดเขียนไปบอกเขาเลยครับ
เอฟซีมา
บอตอนเขา
จะที่เข้า
ว่าซั่น
ไลฟ์สดก็มี
มานะ
เจอไอ้น้องไน
เออ
บอกพอดี
อืม
เออบอกน้องในเอารถมารับแน่ว่าซั่น
อันเบิ่งเบิ่งอยู่ตอนที่เขากำลังเฮ็ดอีหยังกัน อยู่ตรงเนี่ย
ตอนนี้รถ
ตรงบ้านป้าคำใส
ตอนนี้เมารถคันนี้บ่ครับ
ฮะ
ตอนนี้รถจะใส่รถที่เสีย
โอ้เอากลับบ้านมาแล้ว
อ๋อ
กลับมา
ธรรมดาอยู่แถวนี้ต้องเมมเข้ามาสองผู้ใหญ่นิ่ม
อืมเขาไปรับก็ได้ถ้าอยากมานะผม
ผม สอง
เกรงใจ
อืม
สองผู้ช่วยแถน
อืม
เขาเขา
เกรงใจ
บ่บ่เป็นหยังดอก
มีรถ
อ่าผู้ใดแทนไอ้
ผมเป็นหยังครับถือว่า
เขาแพง
ผู้ใหญ่
เบิ่งช่องใดแล้วเขานั่นกันผมหมู่บ้าน
อ่า
เอฟซีมาหาผมผมก็ย่างพาไปส่งไปเที่ยวไปวัดวัดดาน
อ่า
โคนพาไปเที่ยวคุดกองอยู่พุ่น
ไปอินดู
เอฟ ซี เพิ่น
ว่า
อันนั้นก็ เอฟซี ทุกช่องคือกัน
พอดีได้
อืม
เบิ่งช่องไอ้นั่นกำลังไล่ อันอยู่วัด
เขาได้มีรถเนี่ยเฮาผมมีรถบ่
เออ
อืม
อะไรนะ
อันโทรเข้ามาประเดี๋ยวได้เบอร์โทรน้องนัดกับป้าลำลอง
อืม เนี่ยพอจะลอกสามีคนนั่งเลย
อ่า เออแม่นอยู่
นั่นแหละก็บ่ได้อยู่นั่นหรอก
เออ
อืม
มาพอจังมูล
ป้าเราบ่ค่อยอ่านเม่นได้แล้วเจอเราก็เหลียวบ่ทันเห็นว่าท่าน
พอดี บ่นั่นเราเพิ่นเออเพิ่น
เราบ่มีรถได้ล่ะ <laughs> มีแต่
มีรถ
บ่เพิ่น
มอเตอร์ไซค์
มีแต่มอเตอร์ไซค์
ว่ามีมันไผมีรถมันเอ่อมีมันไผที่อยู่
อืม อืม
หยุดนี่แด่นะ
แต่เมื่อวานเขาผมอยู่ด่านพระอินทร์กันหลายเนาะ
เออ
เออก็เลย
อืมเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เจ้าคนอยู่พุ่น
ว่าสงสัยไปกันเบิดนั่นนะ
โอ้บอกยี่สิบขึ้นเด้อ
ยายก็มาค้ำแล้ววานนี้มืดแล้วบ่ฮอด
บอก
เออ
ปีน่ะ
อืม เมื่อคืนเมื่อคืนพักไปพักใส่ครับ
ไล่หาเบิดทุกคน บ้านในพ่อลี่
อ๋อครับ
เออ
สายเดียวผมมากับไผเนี่ยนี่
พอมาหกโมงยังบ่เห็น
สายเดียวเลย
ป๊าดอืมมีแต่เอ
เราอยู่ไรวาน
ครั้งแรกเลยน่ะ
ฟเจียว เอฟเจสายเดียวหลายอยู่เด้อ
โอ้ยยอมยอมใจยอมใจ
เออ
งวดก่อนก็มาหาป่าดิตัวเนาะสายเดียวมาแล้วบอกว่าโอ้หนีผัวมาเลยเราวะ
ละ อันนี้มาบอกมีน้อง
เออ
มีน้อง มีลูก มีหลาน มาเต็มรถนั่นแหละ
อืมเพิ่นกลับกลับกีลับรถแล้ว
แล้วพอด เอ่อไปแล้ว
อ๋อ
อัน พอดีมันสิเสียงานมาว่า เห็นบอกว่าเขาสินอกดงนอกดาวอย่างกันมันสิเสียงานกักตรงกักโตว
อืม อืม อ๋อ
ก็เลยบอกกลับกันกลับกันเมื่อเช้า